การจุดเทียนส่องธรรมคุณสมทวินห้วยหงทองนะครับ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านได้กล่าวบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล สมาทานศีล รับศีลเป็นลำดับแรกก่อนนะครับ ผมจะขออนุญาตกล่าวนำก่อนนะครับ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห สุขติงโส ติโลกนาถัง อภิปูชยามะ ว่าพร้อมกันครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอวันทากราบไหว้ครูอาจารย์ มารดาบิดาผู้มีพระคุณอย่างสูง คะโรอุปัชฌาอาจาริยะ คุณังอหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอวันทากราบไหว้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณอย่างสูง จากนี้ตั้งใจอาราธนาศีลเพื่อสมาทานศีลและรับศีลพร้อมกันนะครับ มะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัม พันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
เบื้องหน้าแต่นี้ต่อไปขอให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พากันน้อมจิตตั้งใจรับศีล ช่วยรักษากายวาจาใจของเรา ให้เป็นไปด้วยดีเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะแปลความว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น นะโมครั้งที่หนึ่งขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระศรัทธาคุณ นะโมครั้งที่สองขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงพระวิริยะคุณ นะโมครั้งที่สามขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระปัญญาคุณ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิแปลความว่าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉามิแปลความว่าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก สังฆังสรณังคัจฉามิแปลความว่าข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระสงฆ์เจ้า ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติสมควรแก่ธรรมเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิแม้ครั้งที่สองตติยัมปิแม้ครั้งที่สามลำดับต่อไปจะเป็นศีลที่ไปรักษากายวาจาใจของเรา ให้เป็นไปด้วยดีเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แปลความว่าข้าพเจ้าพึงวิรัตงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือทำชีวิตสัตว์ที่มีลมปราณให้ตกล่วงไป อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แปลความว่าข้าพเจ้าพึงวิรัตงดเว้นจากการลักขโมยฉ้อโกงในทรัพย์ที่เขามีเจ้าของห่วงห้าม กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แปลความว่าข้าพเจ้าพึงวิรัตงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แปลความว่าข้าพเจ้าพึงวิรัตงดเว้นจากการพูดโกหก พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ พูดให้เขาแตกร้าวความสามัคคีกัน สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แปลความว่าข้าพเจ้าพึงวิรัตงดเว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมาทำให้ประมาทขาดสติ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเล นะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
สาธุ
ทะเย
สา ธุอามะพันเต พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทัสสตาปรชคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นใหญ่แห่งโลกได้ประคองอัญชลีประนมหัตถ์นมัสการกราบทูลวิงวอนอาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐโดยไม่มีใครยิ่งกว่าว่าหมู่สัตว์ในโลกนี้ที่มีกิเลสดุจธุลีในดวงตาน้อยยังพอมีอยู่ขอพระองค์ทรงโปรดเอ็นดูแสดงธรรมโปรดหมู่สัตว์เหล่านี้ด้วยเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมัง สังฆังอาจาริยังปูเชมิ ขอโอกาสแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันมีครูบาอาจารย์อันประเสริฐทั้งหลายที่ได้สั่งสอนอบรมบ่มบำเพ็ญให้เราทั้งหลาย ได้เข้าสู่ทางศีลทางธรรมทางสติทางปัญญา เกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเพื่อเข้าถึงพระพุทธศาสนาโดยดีโดยชอบโดยความเป็นธรรม และขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขญาติโยมพุทธบริษัทณสมาคมแห่งนี้ วันนี้เป็นวันสำคัญ ของชีวิตเราทุกคนทั้งพระและฆราวาสที่มาในสมาคมแห่งนี้ เนื่องจากเป็นวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิ ภูมิพลอดุลยเดชที่เราได้ทราบและเป็นการมาลำลึกนึกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ วิชัยเขมเขมิโย ที่เราทั้งหลายได้ศรัทธาเลื่อมใสใฝ่ใจในพระธรรมเทศนาของท่าน เราทั้งหลายก็รู้จักท่านดีอยู่แล้วและจะรู้จักสถานที่นี้ดีอยู่แล้ว เราก็จะเข้าใจเข้าถึงเพราะว่าการปฏิบัติธรรมของเรานั้น ก็จะมีอยู่ เสมอ ไม่ว่าจะการสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีล รับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์สายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายมาประชุมกันณที่นี้ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็จะฝากธรรมะสั้นๆให้ญาติโยมทั้งหลาย นะเพราะว่าเราจะมีพิธีกรรม ต่อๆไปอีกหลายพิธีนะซึ่งจะเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อการสืบอายุพระศาสนาจะลงพระศาสนา อาตมาจึงขอฝากธรรมะว่า เรามีสามจอ สี่จอนะสี่จอ ก็คือหนึ่ง จน จอที่หนึ่งคือจน จนมีสองอย่างจนเพราะไม่มีกับจนเพราะไม่พอ จนเพราะไม่มีก็อาจจะด้วยบุญวาสนาบารมี ที่ได้กระทำบำเพ็ญมาตามความเชื่อและความขยันหมั่นเพียรในอิทธิบาททั้งสี่ เราก็จะทราบ ว่าบางคนจนเพราะไม่มีเพราะไม่มีสติปัญญา ที่จะไปทำมาหากิน มีสติปัญญาที่จะไปหาทรัพย์ให้เกิดขึ้นได้มีขึ้นได้ เหมือนกับคนไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบัน นะจนเพราะไม่มีเนี่ยเยอะเพราะเห็นว่าเขาไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำยังไงแต่ชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเขามองเห็นเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์เป็นสิน กันหมด อันนี้เขาจึงบอกว่าสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม คนหนึ่งตาแหลมคมเห็นเพชรขาวที่แวววาวก็คือสติปัญญาที่จะมองเห็น อันนี้คือจนเพราะไม่มีอันนี้น่าเห็นใจน่าช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู นะ อันที่สองคือจนเพราะไม่พอ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอตามหลักพุทธศาสนาท่านเรียกว่าตัณหา คือหาหาแล้วก็มาตันตันตันแล้วก็ไปหาใหม่ หาไม่จบไม่สิ้น ที่ในปฏิจจสมุปบาทท่านบอกผัสสะทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปทาน เนี่ยเราก็เนี่ยตอนแรกก็ไปหามาไปหามานะ ไปหามาแล้วก็เกิดอุปทานว่าของกู ก็เลยเกิดตัวกูและของกู โยมจะเห็นว่านกเขาเนี่ยมันบินตามท้องไร่ท้องนาเราจะเห็นมันร้องกุ๊กกูกุ๊กกูใช่ไหมมันร้องว่าของกูของกู แต่พอเขาจับมาใส่กรงมันร้องไม่เหมือนกันมันร้องว่าปล่อยกูปล่อยกู พอมากเกินไปเหมือนเรากินมากเกินไปนอนมากเกินไป อะไรที่มากเกินไปแม้แต่การปฏิบัติที่มากเกินไป ที่ไม่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาก็จะเป็นทุกข์ นี่เพราะฉะนั้นไอ้จนเพราะไม่พอเนี่ย นะที่โบราณเขาบอกว่า อย่าเอาคนโง่ไปเป็นทูต อย่าเอาคนโลภไปครองเมือง ถ้าคนโลภครองเมืองเมื่อไหร่โยมจะเห็นว่าหมดมีอะไรก็หมดของกูหมดอะ เนาะ ของกูหมดแหละเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นสังคมปัจจุบันเป็นอย่างนี้โดยมักจะจนเพราะไม่พอเพราะตัณหาที่พาไปตันตันแล้วก็ไปหาหาแล้วก็มาตันตันอยู่นั่นแหละโยมไม่ว่าจะรุ่นไหนรุ่นไหนเพราะฉะนั้นสติปัญญาในพระพุทธศาสนาจึงทำให้เราสันโดษ สันโดษและพอดี มีพอใช้ได้พอเสียแต่คนรวยนะเขามี มีเหลือใช้ นะได้เหลือเสีย แต่ของเรามันแค่มีพอใช้ได้พอเสียอันนี้ก็จนแล้วมันมีจนข้างนอกกับจนข้างในโยมก็ถามตัวเองว่า เราจนเพราะข้างนอกหรือเราจนเพราะข้างใน อันนี้คือจอที่หนึ่งนะจนเพราะไม่มีกับจนเพราะไม่พอ และจนข้างนอกและจนข้างในเราไปพิจารณาตัวเองดูว่าเราจนเพราะไม่มีหรือจนเพราะไม่พอจนข้างนอกหรือจนข้างใน จนกายหรือจนใจ นะอย่างพระท่านอาจจะมีแค่ผ้าสามผืนมีบาตรมีอะไรมีกุฏิพอเป็นพอไปพออยู่ ที่โยมเหลือเพราะว่ามันเป็นกุฏิของพระพุทธศาสนาไม่ได้ของพระ เหมือนหลวงพ่อท่านแสดงให้เห็นว่าท่านรวยตลอด ท่านไม่จนเพราะท่านไม่ได้เป็นของท่าน นะท่านสร้างศาลาเนี่ยด้วยโอ้เห็นความ ความตั้งใจของท่านเนี่ยสร้างและท่านก็ไม่ได้เอาไปด้วยเราก็จะเห็นเห็นว่าอันนี้แหละเราจะเห็นว่า ท่านพอ นะ พอท่านพอถ้าเกิดพอในใจแล้วโยมสบายใจแต่ไม่พอแล้ววิ่งไปเหอะหาเท่าไหร่ก็ไม่พอมีเท่าไหร่ก็ไม่พอได้เท่าไหร่ก็ไม่พออันนี้คือจอที่หนึ่ง จอที่สองคือเจ็บ เจ็บนะมันมีเจ็บสองอย่างคือเจ็บกายกับเจ็บใจ เนาะเจ็บกายก็ไปหาหมอ เจ็บใจก็ไปหาธรรมะ เนาะ โยมเจ็บใจ ข้างนอกบอกโยมบอกว่าโยมมักจะพูดเสมอโยมมาปฏิบัติธรรมมักจะพูดเสมอว่า โยมนะไม่อาฆาตพยาบาทหรอกหลวงพ่อโยมไม่อาฆาตพยาบาทเพราะโยมใส่บาตรทุกวันรักษาศีลอยู่เสมอ โยมไม่อาฆาตพยาบาทแต่โยมจำแม่น ไม่รู้จำแม่นนี่มันจะเป็นมัน มันจะเป็นอาฆาตหรือเปล่าไม่รู้นะ จำไม่ลืม ข้างนอกลืมแต่ข้างในจำ ข้างนอกอ่ะลืมไปแล้ว แต่ข้างในจำอยู่เสมอ บางคนบอกว่า คนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยแผ่เมตตาเนาะแผ่เมตตา ข้างนอกแผ่เมตตาสัพเพสตาแต่ข้างในกัดกรามนิ่งเลย เนาะเพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงบอกว่า โยพระท่านสอนว่าแผ่เมตตาเนี่ยเป็นอัปปมัญญาเมตตาให้แผ่เหมือนดวงอาทิตย์ แผ่เหมือนดวงอาทิตย์ที่ไม่เลือกชั้นวรรณะไม่เลือกที่สูงที่ต่ำแผ่เหมือนดวงอาทิตย์ แต่โยมบอกว่า โยมแผ่อย่างหลวงพ่อได้แต่ยกเว้นในบ้านข้างๆได้ไหม เพราะมันไม่ถูกกัน คือแผ่ได้หมดแต่ยกเว้นบ้านข้างๆหรือบางคนก็ยกเว้นคนข้างๆเนาะคนข้างๆแผ่ได้หมด เมตตาได้หมดแต่คนข้างๆจะไม่ค่อยแผ่เมตตาอันนี้เขาเรียกยังไม่เป็นอัปปมัญญาเมตตา เนาะเจ็บเจ็บนอกกับเจ็บในโยมก็ถามใจตัวเอง เราปลงนอกหรือปลงในบางคนปากก็ว่าปลงแต่ปลงเป็นของกู เนาะปากก็ว่าปลงแล้วโยมปลงแล้วโยมมาปฏิบัติธรรมมาวัดเนี้ยโยมปลงแต่ปลงเป็นของกูไม่พอ นะเพราะฉะนั้นปลงก็ให้แล้วก็จบโยมเหมือนโยมใส่บาตรพระเนี่ย โยมต้องไปนั่งจ้องพระว่าจะฉันของโยมไหม จะอะไรต่ออะไรเนี่ย มันบางทีพระก็อึดอัดเหมือนกันนะแต่ว่าพระก็ต้องปลงเอาวะมองก็มองกูก็ฉันนี่แหละ เนาะให้แล้วกันไปเพราะฉะนั้นเจ็บเจ็บนอกกับเจ็บใน โยมก็ดูเอาว่าเจ็บข้างนอกก็ไปหาหมอโยมไปหาหมอหรือจะไปทำยังไงให้หายนะบางคนอาจจะมีเคยมีโยมมาอาตมาไปรักษาโรคหมดไปหลายล้าน ไม่หาย ตอนนี้บอกโยมเอาง่ายๆเงี้ยเอานี่ไปต้มกิน เขาบอกว่าเป็นยาผีบอกโยมถามว่าหลวงปู่ยาผีบอกมีอย.ไหม โอ้เหรออาตมาก็มึนแล้วอยากหายก็กินไม่อยากหายก็ไปเลยก็แล้วแต่โยมเพราะฉะนั้น เจ็บเจ็บนอกหรือเจ็บในเราต้องถามใจตัวเองใช้ธรรมะเข้าไปอบรมบ่มบำเพ็ญในใจเช่นการรักษาศีลการเจริญภาวนาปีกหลีกเล้นตัวเองไปในที่อันควรในที่อันสงัดแต่บางคนก็แปลกนะไปอยู่ที่ที่สงัดแต่ไม่สงบ ฟุ้งซ่านไปเรื่อยคิดเดี๋ยวก็คิดถึงโน่นคิดถึงนี่คิดเราก็ดูว่าเราคิดเพื่ออะไร มันจะโกหกไปถึงไหนครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันโกหก อย่าไปเชื่อมัน นะแล้วอย่าไปเชื่อมันถ้าเชื่อมันเรื่อยๆแล้วเราก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นจอที่สองคือเจ็บนอกหรือเจ็บในโยมถามตัวเอง เจ็บกายหรือเจ็บใจ อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ผัสสะทำให้เกิดตัณหาตัณหาทำให้เกิดอุปทานถามว่าเจ็บนอกหรือเจ็บใน เนาะหรือเจ็บใจเจ็บกายหรือเจ็บใจ นะอันที่สามคือจาก จากก็มีสองอย่างจากนอกกับจากในอย่างหลวงพ่อเนี่ยจากข้างนอกแต่ยังอยู่ในใจของเรา เรายังระลึกนึกถึง เรายังระลึกถึงจึงได้มาที่นี่เพราะเรา จากแต่ข้างนอกท่านจากแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหก แต่ธรรมะของท่านยังอยู่ในใจของเราเพราะฉะนั้นขอให้เราพิจารณาดูว่าเราจากนอกหรือจากใน อยู่ ให้เขา ไว้ใจจากไปให้เขาคิดถึงครูบาอาจารย์เนี่ย ท่าน จากนอกจากนอกแต่ในท่านยังไม่จาก อัฐิท่านยังเป็นพระธาตุอยู่ให้คนได้กราบไหว้เคารพบูชาความดีของท่านการบำเพ็ญของท่านที่สอนเราก็ทำให้เราได้เคารพบูชา อันที่สี่จอที่สี่คือ จุก เออบางคนจุก จุกอกบอกไม่ถูกมาวัดก็จุก มองตรงนู้นก็จุกมองตรงนี้ก็จุกบางคนบอก ถามว่าโยมทำไมไม่มาวัดอยากมาอยู่ แต่ ไม่อยากเจอคนโน้นไม่อยากเจอคนนี้ ทำไมอ่ะมันจะเป็นอะไรมันจะตายเหรอ เนาะมันไม่ตายหรอกเรามาแล้วเราดูที่ใจเรา ว่าเราเนี่ย จุกนอกหรือจุกใน เนาะจุกข้างในเปล่าเอ๊ะแล้วมันเป็นอะไรใครมาทำให้เราจุกได้ ใครมาทำให้เราจุกได้ไม่มีมีแต่ตัวเราทำตัวเราเองคิดไปเองปรุงไปเอง แล้วก็ทุกข์ไปเองเพราะนั้นถ้าเราบอกว่า เรามาพิจารณาว่าเราไม่จุกอะไรใช้ธรรมะ ใช้สติปัญญาพิจารณาหลวงพ่อให้แผ่เมตตาเราก็แผ่เมตตาไม่ต้องยกเว้น ยอมยอมเป็นก็เย็นได้ ยอมไม่เป็นก็เย็นไม่ได้อะ บอกโยมยอมหมดแต่ไม่ยอมคนเนี้ย แต่ไม่ยอมพระองค์เนี้ย ว่าเออ ก็แล้วแต่อันนั้นเราก็แบกทุกข์ไปตลอดแบกเช้าแบกเย็น ใช่ป่ะโยมแบกเช้าก็แบกกลับบ้านก็แบก กินของอร่อยมันก็แบกไป แต่แล้วของอร่อยก็หมดไปแต่ข้างในยังแบกเพราะนั้นเราปลงซะ ปลงก็เมื่อกี้มีสี่จอสี่จอใช่ไหมโยมตอนนี้จะปลงยังไงปลงก็ใช้สามรอนะ สามรอลิงนะ นะ ไม่อยากพูดตัวเลขเดี๋ยวโยมจะคิดเป็นอย่างอื่น เพราะวันนี้วันที่สิบสามแล้วโยมจะคิดเป็นอย่างอื่นไม่มีไม่มีพระไม่มีถ้ามีอาตมาซัดเองแล้วไม่ให้มาเผื่อโยมหรอกนะ สามรอก็คือลด ลดตัวลดตน เหมือนต้นข้าวเนี่ยโยมผ่านเข้ามาในเนี้ยต้นข้าวเห็นไหม ต้นข้าวที่มีรวงข้าวที่มีเม็ดข้าวมันจะน้อมลง แต่ถ้าเป็นข้าวผีเนี่ยมันจะตั้งขึ้น อันนั้นเป็นสีไม่มีเม็ดข้าวข้างใน คนอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งมียิ่งได้ แต่ถ้าคนแข็งกระด้างแข็งทื่อก็เหมือนข้าวผีอะโยม เราก็ลดตัวลดตนซะยกมือไหว้ก่อนก็ได้ ไม่ตายหรอก ถ้าโยมบอกยกมือไหว้คนนี้แล้วมันตายมาเดี๋ยวจะมาบังสกุลให้ฟรี นะเออ ไม่ไม่ไม่ตายลดนะ ลด ลดก็คือลดตัวลดตนลดในใจ ลดมานะทิฏฐิดำริชอบ ลดมานะ ลดมานะถ้าอย่าไปถือมากเลยถ้าโยมถือมากๆต้องไปอยู่อินเดียนะมีสี่วรรณะนะพระพุทธเจ้าละแล้ว วรรณะพราหมณ์แพศย์ศูทรนั่นนะกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรนะโยมเห็นไหมล่ะ ลดลงลดลง เพราะเราเนี่ย ต้องอ่อนหวานแต่อย่าอ่อนแอ อ่อนหวาน แต่อย่าอ่อนแอ บางคน แข็งไปทั่วแต่แข็งไม่จริง ไม่ใช่ของจริงของจริงนี่อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพกราบไหว้เหมือนครูบาอาจารย์ท่านแสดงให้เห็นนะ ท่านแสดงท่านกราบกันคารวะกันสามีจิกรรมกันเราจะเห็นครูบาอาจารย์เป็นหลักเห็นไหมล่ะ เขาเรียกลด อันที่สองก็ละซะ อะไรที่มันไม่ดีก็ละมันไปโยม เนาะไอ้ขี้ทั้งหลายเนี่ยขี้โกรธขี้กลัวขี้เกียจ ละมันไปซะ นะให้ขยันเราก็อายุมากแล้วนะโยมดูจับดูผมงอกแล้ว อาตมานี่เป็นพระมันยอมไม่ได้เหมือนโยมหรอก นะมันปกปิดไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้น จึงเป็นความเป็นจริงที่ยอมรับ คือละนะ ละ ละ ละในสิ่งที่ควรจะละที่เราเห็นก่อนนะ บางคนบอกจะละตัวไหนก่อนอะไรเกิดเฉพาะหน้าเราก็ละตัวนั้นแหละ เนาะเหมือนพระไปบิณฑบาตอะได้อะไรฉันก่อนก็ฉันไป ไปอร่อยอร่อยมันอาจจะมาที่หลังก็ได้แต่มันอิ่มแล้วมันจบแล้วโยม อิ่มแล้วมันฉันไม่ลงแล้วให้อร่อยขนาดไหนเพราะนั้นละนะ และอันที่สามก็คือเลิก เลิก เลิก เลิกก็เราไม่ไปรับอารมณ์นั้นเข้ามาก็เลิกกับมันไปอย่าขาดกับมันไปไม่ต้องไปอำเภอเราไปจดทะเบียนอย่าขาดหย่าด้วยใจของเราเนี่ยตัดซะ นะแล้วก็เลิกแล้วตอนนั้นเราก็จะหลุดตัวก็เบากายเบาจิตเบาความทุกข์ก็น้อยลงไม่งั้นเราก็จะแบกไปตลอดอ่ะ เนาะอาตมาก็มีพระอยู่ที่วัดอ่ะเป็น เป็นเจ็ดสิบโยมไปเป็นร้อยอ่ะ อยู่ที่วัดเนี่ยแต่ไม่แบกไว้ บางคนเขาถามว่าเป็นเจ้าวาดทำไมไม่อยู่วัดเอาวัดก็อยู่นั่นก็ไปสิ เนาะ เจ้าวาดมันสมมุติเนาะมันสมมุติกันไปว่าเราเป็นเจ้าวาดจริงๆมันไม่มีหรอกมาตัวเปล่าก็กลับไปตัวเปล่า เพราะนั้นไม่มีใครใหญ่เกินโลง เก่งแค่ไหนก็ขี้เถ้ากองเดียวโยมขี้เถ้ากองเดียว ใหญ่แค่ไหนก็ไม่เกินโลง บางคนบอกใหญ่ บางคนก็จะไปบอก มึงรู้ไหมกูใครเอ้าขนาดมึงเองมึงยังไม่รู้เลยมึงคือใครแล้วกูจะไปรู้ได้ยังไงวะ เนาะเพราะนั้นเขามาถามว่าท่านรู้ไหมผมเป็นใคร โยมยังไม่รู้ตัวเองอาตมาจะไปรู้จักโยมได้ยังไงเรานะไอ้นี่เขาเรียกใหญ่เกินไปแต่ก็ไม่เกินโลงหรอก ใหญ่แค่ไหนก็ไม่เกินโลงเก่งแค่ไหนก็ขี้เถ้าฟองเดียว นะสุดท้ายนี้อาตมาขอฝากว่าสรุป ว่ามีสี่จอ มีสี่ลอจำให้ได้เนาะ สี่บวกสี่เป็นแปดเนาะนั่นแหละ อ่ะสี่เจ็ด สี่จอ เนาะคือ จน เจ็บ จาก จุก จุกก็ไปหาธรรมะนะ แล้วก็ใช้สี่ล้อก็คือ ลด ละ เลิกแล้วก็หลุดนะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแห่งการ ในการเทศนาธรรมสนทนาธรรมกับญาติโยมทั้งหลายอาตมาก็ขออำนวยอวยพร ให้โยญาติโยมที่ได้มาในพิธีในมณฑลพิธีแห่งนี้ มีแต่ความสุขความเจริญนึกอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาโดยชอบโดยธรรมทุกประการ และประกอบพร้อมด้วยสิริ อายุ วรรณะสุขะปะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยบารมีแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และหลวงพ่อวิชัยเขมิโย ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญยิ่งยืนนานนึกอะไรสมความปรารถนาโดยชอบโดยธรรมทุกท่านทุกทนทุกองค์ด้วยเทอญ
สาธุสา ธุ สา ธุอามะพัน